เรื่อง ดอกนี้รู้เรื่องไปนี่ครับผม มาวาย2ตัว สวย54 บาทครับผมเริ่มมา โอ้โหท่านผู้ชม เกิน เบ็ด10เลยแล้วกันมี128 บาทแล้วตอนนี้ <laughs> ก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีชาว YouTube ด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะครับคนดูนะฮะ วันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมเบเกอรี่นั่นเองนะครับผมเป็นไงลิ้นก็พันกันไปแล้วนะครับผมล่าสุดนะฮะ <laughs> พูดก็พูดไม่ถอกนะฮะคนดู มา ทุน60 บาท bet 2 บาทแล้วกัน เดี๋ยวได้กำไรค่อยเพิ่มแล้วกันนะคนดูนะฮะ มาครับเปิดแรกหัวใจมาก่อนเลย ได้คูณ2โดนัทเข้าต่อครับผมสวย แล้วยังไงท่านผู้ชมโอ้โห หวานเจี๊ยบ อุ้ยกี่คอมโบแล้วเนี่ยไหลโคตรดีแต่ว่าได้จ่ายน้อยนะเบ็ดมันน้อยเหลือเกิน แต่ก็ชิลนะฮะ เรื่อยๆแบบชิลๆ เอาแล้วครับผมมาดู3ตัว ตามด้วยเค้ก จ่ายไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบ ไม่ประทับใจเลยอะเพื่อน จ่ายน้อยเหลือเกินอะเพื่อน อุ้ยแล้วยังไง แล้วยังไง มาไม่มา ตัดบทจัดเลยเนี่ยครับผมไม่เข้า โอ้โห นี่เนี่ยสวยอย่างนั้นแหละคนดู8 บาท โอ้โหคิดว่าจ่าย10-20 บาทเลย โอเคดอกนี้2 บาท มาอีกโอ้โห มาอีก เสียดายวายสุดๆเลย เอาแล้วยังไงคนดู แล้วยังไงครับคนดู ยังไงครับคนดู โบ๊ะ อ้าว จ่ายน้อยจัดเลยคนดูโอ้โหแล้วดูดิ โอ้โหแต่ละดงแต่ละดอกผมต้องเพิ่มเบ็ดแล้วแหละนะไม่ไหวได้อย่างนี้ เบ็ด5ไปเลยแล้วกันนะครับผม เอาละนะ4 บาทครับผมคูณ4ไป เกมแบบว่าแข่งโป๊กกันเลยทีเดียว โอเคนะฮะดอกนี้รู้เรื่อง ดอกนี้รู้เรื่องไปนี่ครับผม มาวาย2ตัว สวย54 บาทครับผมเริ่มมา โอ้โหท่านผู้ชม เกิน เบ็ด10เลยแล้วกันมี128 บาทแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้โหเป็นท่อๆว่ะคนดู มา โบบางกันไปนะครับผมคนดู โอ้โหผ่านไป3 นาทีแล้วกำไรยังไม่ถึง100ยังไง อุ้ยดอกนี้มา37 บาท เริ่มเห็นแวว อุ้ยคนดู เอาอีกครับ200อุ้ยวาย4ตัวบึ้ม สวย อย่างนั้นเลยครับอุ้ยดอกนี้ 6,000 ไอ้ช่า โอ้โหเกินไปนะฮะ เอาไปอีกครับผมโอ้ย แต่ละดงแต่ละดอกนะ โอ้โห สุดยอดนะครับผมมาดู ให้ตายเถอะพระเจ้าทอดไข่เจียว โอ้โหแล้วมันสุด เกือบหมื่นนะครับผมมาดูดอกนี้ แล้วยังไงนะครับผมดู เอาละนะฮะขอปิดท้ายแบบจำๆปิดท้ายแบบจำๆเพื่อนสวยวายมา6ตัวครับดอกนี้แจ่มแน่นอนโบ๊ะโอ้โหคูณ2อีกโอ้ยหวานเจี๊ยบก็ดู โอ้โห โอ้โหแล้วดูแล้วดูแล้วดู ดูไปดิคนดูคูณ20แล้วด้วย โอ้โห บอกได้คำเดียว บอกได้คำเดียวว่าสูตร ปิดท้ายกันไปละกันนะครับผมสำหรับดอกนี้นะฮะก็ดูนะฮะก็ ใครที่ชื่นชอบคลิปผมนะครับผมก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดี ครับ